เยวี่ยอิงก็หายไปจากที่เดิม ส่วนพวกของหัวหน้าชายชุดดำก็แทงดาบพลาดเป้า ไปหมด เหล่านักฆ่าชุดดำต่างมองไปรอบๆในตอนนี้ถึงได้พบว่าที่ห่างออกไป20 กว่าเมตร ฉินเฟิงได้ช่วยองค์หญิงเยวี่ยอิงไว้ได้แล้ว เป็นไปได้อย่างไร ไอ้เศษสวะนี่ไม่มีความผันผวนของพลังปราณเลย เหตุใดความเร็วจึงเร็วถึงเพียงนี้ หัวหน้าชายชุดดำตกใจอย่างสิ้นเชิง บนใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ไม่ใช่แค่เขา นักฆ่า ชุดดำคนอื่นๆก็ตกใจจนอ้าปากค้าง พวกเขาท่องยุทธภพมาหลายปี เคยเห็นเรื่องแปลกๆมานับไม่ถ้วน แต่ไม่เคยเห็นเรื่องแปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อน อย่าว่าแต่พวกเขารู้สึกไม่อยากจะเชื่อเลย แม้แต่องค์หญิงเยวี่ยอิง ตอนนี้ก็ตกใจจนพูดไม่ออก ฉินเฟิงทำไมความเร็วของท่านถึงเร็วขนาดนี้ นางพิงอยู่ในอ้อมแขนของฉินเฟิง ดวงตางามเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เสื้อคลุมบนตัวข้าสวยไหม ท่านพ่อให้มานะของวิเศษระดับเซียนไว้ป้องกันตัว ฉินเฟิงพูดปดไปอย่างส่งๆเสื้อคลุมระดับเซียน องค์หญิงเยวี่ยอิงสูดลมหายใจเข้าลึก ต้องรู้ว่าของวิเศษระดับเซียนนั้นหายากยิ่ง มักจะอยู่ในมือ ของสำนักใหญ่และขุมกำลังใหญ่ๆแม้แต่ในวังหลวงของพวกเขา จำนวนของวิเศษระดับเซียนก็ไม่เกิน3 ชิ้น นางคาดไม่ถึงว่า ฉินเฟิงจะมีของวิเศษที่หายากเช่นนี้ ไปเถอะข้าจะพาท่านกลับ ฉินเฟิงกระชับอ้อมแขน อุ้มองค์หญิงเยวี่ยอิงขึ้นมาอีกครั้ง และวิ่งสุดฝีเท้าไปยังวังหลวง ในตอนนี้ฉินเฟิงก็ไม่มีแก่ใจ ที่จะเผชิญหน้ากับนักฆ่า ชุดดำเหล่านี้โดยตรงแม้ว่าเมื่อครู่จะสามารถฆ่าสองคน ได้อย่างง่ายดาย แต่นั่นเป็นเพราะอีกฝ่าย ประมาทตั้งแต่แรก ไม่ได้ระวังตัวเลย ด้วยเหตุนี้ เขาจึงสามารถใช้ประโยชน์จากความเร็วของเสื้อคลุมนภาได้สำเร็จในครั้งเดียว แต่ตอนนี้ เหล่านักฆ่าชุดดำเหล่านี้ระวังตัวเขาอย่างมาก ทุกคนต่างก็ใช้พลังปราณ ป้องกันจุดสำคัญบนร่างกาย ในสถานการณ์เช่นนี้ เขาอยากจะชนะง่ายๆเหมือนเมื่อก่อน แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หากเข้าสู่สภาวะยื้อกันแพ้ชนะยังยากจะบอก แต่บนตัวเขา ย่อมต้องเกิดความผันผวนของพลังปราณ เช่นนั้นความลับเรื่องพลังบำเพ็ญของเขาก็จะถูกเปิดเผย นี่เป็นผลลัพธ์ที่ฉินเฟิงไม่อยากเห็นที่สุด ไล่ตามไป อย่าให้พวกมันหนีไปได้เด็ดขาด หัวหน้าชายชุดดำเห็นฉินเฟิงในพริบตา ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ในใจร้อนรนอย่างมาก แต่ทั้งกลุ่มของพวกเขาไล่ตามอย่างไร ก็ตามฉินเฟิงไม่ทัน บ้าจริง ไอ้เศษสวะนี่ไม่มีความผันผวนของพลังปราณ ทำไมถึงวิ่งเร็วขนาดนี้ หัวหน้าชายชุดดำหอบแหกๆใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่ยอมแพ้และความโกรธแค้น เหงื่อเปียกโชกทั้งเสื้อ นักฆ่า ชุดดำคนอื่นๆก็เหนื่อยจนหอบไม่หยุด ฝีเท้าก็ค่อยๆช้าลง แมวดำบนหลังคาเฝ้ามอง การไล่ล่าอย่างเย็นชามาตลอด เห็นเหล่านักฆ่าชุดดำไร้ประโยชน์เช่นนี้ ไล่ตามฉินเฟิงไม่ทัน มันก็ทนไม่ไหวในที่สุด ตัดสินใจลงมือเอง ก็เห็นร่างของมันแข็งแกร่ง กระโดดไปบนหลังคาอย่างรวดเร็ว ทุกครั้งที่กระโดดจะข้ามระยะทางหลายสิบเมตร ราวกับเงาดำ ในพริบตาก็ไล่ตามฉินเฟิงทัน ฉินเฟิงรู้สึกได้ถึงพลังงาน ที่กำลังไล่ตามมาข้างหลังอย่างรวดเร็ว ในใจเกิดความรู้สึกไม่สบายใจขึ้น ข้าวิ่งเร็วขนาดนี้ยังมีคนตามทัน ได้ยังไงไม่ใช่ นี่ไม่ใช่กลิ่นอายของคน แถมกลิ่นอายนี้ยังคุ้นเคยมาก ฉินเฟิงใช้ประสาทสัมผัสที่เหนือกว่าของกายาเทพบรรพกาล เพื่อรับรู้รอบๆ ไม่นานสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่แมวดำ ที่กำลังกระโดดไปบนหลังคาอย่างรวดเร็ว เป็นแมวดำตัวนี้อีกแล้ว ในใจของฉินเฟิงเกิดลางสังหรณ์ที่ไม่ดีขึ้น ไม่กล้าประมาทเลยแม้แต่น้อย ฝีเท้าก็ยิ่งเร็วขึ้น วิ่งสุดชีวิตไปยังวังหลวง เพราะอุ้มองค์หญิงเยวี่ยอิงอยู่ในอ้อมแขน ความเร็วของฉินเฟิงจึงได้รับผลกระทบ ย่อมช้ากว่าเมื่อก่อนมากแน่นอน แต่โชคดีที่วังหลวงอยู่แค่เอื้อม ประตูวังที่สูงตระหง่าน ราวกับแสงแห่งความหวังในยามค่ำคืน แมวทันใดนั้น แมวดำก็ร้องเสียงแหลมที่น่าขนลุก ทำให้คนขนลุกซู่ จากนั้น ลูกศรพลังสีดำก็พุ่งออกมาจากปากของมัน แต่ก็อาศัยความมืดบังตา ราวกับลูกปืนใหญ่สีดำพุ่งเข้าใส่ฉินเฟิง ฉินเฟิงกำลังวิ่งไปข้างหน้าอย่างสุดกำลัง จึงไม่ทันได้สังเกตเห็นลูกศรพลังนี้ แถมมันยังเป็นสีดำ ภายใต้ความมืดมิดยิ่งยากที่จะสังเกตเห็น ในวินาทีที่ ฉินเฟิงเพิ่งจะก้าวข้ามประตูวัง ลูกศรพลังสีดำก็เหมือนเงาตามตัว ยิงเข้าใส่เขา พลังมหาศาลระเบิดออกในชั่วพริบตา ราวกับฟ้าถล่มดินทลาย ร่างกายของฉินเฟิงถูก พลังมหาศาลนี้ซัดกระเด็นไปไกลหลายสิบเมตร ทั้งร่างวาดเป็นเส้นโค้งในอากาศ และตกลงบนพื้นอย่างแรง ร่างกายของเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง อวัยวะภายในราวกับถูกกระแทกจนแหลก แต่ถึงอย่างนั้น สองมือของเขาก็ยังคงกอดองค์หญิงเยวี่ยอิงไว้แน่น ไม่ปล่อยเลยแม้แต่น้อย แม้แต่ในวินาทีที่เกิดการระเบิด ฉินเฟิงก็ยังใช้เสื้อคลุมหน้าผากคลุมตัวเยวี่ยอิงไว้ ช่วยนางป้องกันแรงกระแทกทั้งหมด และเศษหินที่กระเด็นออกมา แมวดำเห็นฉินเฟิงถูกโจมตี ก็ไม่ไล่ตามต่อ ในวังหลวงมีค่ายกลก้าวสุริยันหงเพลิง ปีศาจอย่างมันไม่กล้าเข้าไป เมื่อเห็นฉินเฟิงและทุกคนล้มลงกับพื้น ลุกไม่ขึ้น แมวดำก็หันกลับไป ฉินเฟิงท่านไม่เป็นไรนะ องค์หญิงเยเว่ยอิงดิ้นรน ออกมาจากใต้เสื้อคลุม นั่งลงด้วยสีหน้าเต็มไปด้วยความกังวล เสียงของนางเจือไปด้วยเสียงสะอื้น ก้องกังวานในค่ำคืนที่เงียบสงบ เต็มไปด้วยความกังวลและความกลัว ฉินเฟิงกระอักเลือดออกมา การโจมตีเมื่อครู่ทำให้เขาเจ็บปวดอย่างมาก แต่เลือดคำนี้กลับ ทำให้สีหน้าขององค์หญิงเยเว่ยอิงซีดขาว ฉินเฟิงท่านห้ามเป็นอะไรนะ ท่านห้ามเป็นอะไรเด็ดขาด องค์หญิงเยเว่ยอิงตกใจจนเกือบจะร้องไห้ นางกอดศีรษะ ฉินเฟิงไว้ที่หน้าอกของตนโดยไม่รู้ตัว ในดวงตางามมีน้ำตาคลอ นุ่มนวลและยืดหยุ่นมากแต่ว่าหายใจไม่ออก แต่ฉินเฟิงก็ไม่ขยับ เพราะความรู้สึกนี้มันดีเกินไป ไม่อยากจะออกจากอ้อมแขนที่อบอุ่นนี้ ฉินเฟิงไม่พูด ทำให้องค์หญิงเยเว่ยอิงยิ่งกลัวมากขึ้น ฉินเฟิงท่านตื่นสิ ท่านห้ามเป็นอะไรเด็ดขาด องค์หญิงเยเว่ยอิงเห็นฉินเฟิง หลับตาไม่พูดอะไร น้ำตาในหางตา ก็ไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ หยดลงบนใบหน้าของฉินเฟิง องค์หญิงข้า ข้ากำลังจะตายแล้ว ฉินเฟิงแซงพูดอย่างอ่อนแรง ท่านจะไม่ตายข้าไม่ยอมให้ท่านตาย ท่านไม่ใช่หมอเทวดาหรือ ท่านรักษาตัวเองได้นี่เข็มทองของท่านอยู่ไหน องค์หญิงเยเว่ยอิงร้อนรนนกลำไปทั่วตัว ฉินเฟิง ในตอนนี้ในใจนางร้อนรนมากจริงๆนางรู้ถึงความไร้กาจของลูกศรพลังสีดำนั้น ระฆังหงเพลิงระดับสวรรค์ชั้นกลาง ก็ถูกลูกศร พลังนั้นทำลายในชั่วพริบตา ก็พอจะเห็นได้ว่าพลังของมันมหาศาลเพียงใด แต่ฉินเฟิงเป็นเพียงคนธรรมดา แม้จะมีของวิเศษระดับเซียนป้องกันตัว ก็ไม่สามารถทน พลังมหาศาลของลูกศรพลังนั้นได้ ยิ่งไปกว่านั้นในยามคับขัน ฉินเฟิงยังใช้เสื้อคลุมคลุมตัวนางทั้งหมด ส่วนตัวเองก็เปิดโล่ง อย่าหาเลยหมอรักษาตัวเองไม่ได้ องค์หญิง ก่อนตายข้ามีความปรารถนาเล็กๆน้อยๆไม่ทราบว่าท่านจะช่วยข้าให้สมหวังได้หรือไม่ ฉินเฟิงแซงไอสองสามที่ทำท่าเหมือนจะตาย ข้าไม่ยอมให้ท่านตายข้าไม่อยากให้ท่านตาย องค์หญิงเยวี่ยอิงส่ายหน้าอย่างเจ็บปวด น้ำตาบดบังดวงตาของนาง นางกัดฟัน ใช้แรงทั้งหมดพยายามจะอุ้มฉินเฟิงขึ้น แต่ฤทธิ์ของธูปสลายปราณยังไม่หมด ร่างกายของนางอ่อนแรง เพิ่งจะลุกขึ้นก็ล้มลงอย่างอ่อนแรง ล้มกองอยู่บนพื้น องค์หญิงอย่าเสียแรงเปล่าเลย ฤทธิ์ของธูปสลายปราณยังไม่หมด ท่านขยับไม่ได้หรอก ฉินเฟิงยังคงแซงทำเป็นอ่อนแอ พร้อมกันนั้นในใจก็รู้สึกซาบซึ้งเล็กน้อย ต่อความห่วงใยของเยวี่ยอิง องค์หญิงก่อน ตายข้ามีความปรารถนาสุดท้าย คือท่านจะเรียกข้าว่าพี่ชาย ที่รักได้หรือไม่ ฉินเฟิงแซงยื่นมือออกไปอย่างยากลำบาก เช็ด น้ำตาที่ไหลไม่หยุดบนแก้มของเยวี่ยอิงเบาๆเสียงของเขาก็อ่อนแรงและแหบแห้ง ราวกับจะหายไป ในค่ำคืนที่เงียบสงบนี้ได้ทุกเมื่อ ฮือฮือฉินเฟิงข้าไม่อยากให้ท่านตาย ข้าไม่อยากให้ท่านตาย ฮือฮือ องค์หญิงเยวี่ยอิงร้องให้จนใจจะขาด องค์หญิงข้ากำลังจะตายแล้ว ท่านยังไม่สามารถทำให้ ความปรารถนาสุดท้ายของข้าเป็นจริงได้หรือ ฉินเฟิงแซงพูดอย่างลำบาก พี่ชายที่รักข้าไม่อยากให้ท่านตาย องค์หญิงเยวี่ยอิงพูดทั้งน้ำตา เสียงเจือไปด้วยเสียงสะอื้น ท่านเรียกให้หวานกว่านี้หน่อยสิ ฉินเฟิงกลั้นหายใจพูดพี่ชายที่รัก พี่ชายที่รักฮือฮือ องค์หญิงเยวี่ยอิงร้องให้สะอึกสะอื้น พลางอีกครั้ง กอดศีรษะของฉินเฟิงไว้ในอ้อมแขนอย่างระมัดระวัง ใบหน้าของฉินเฟิง อีกครั้ง จมลึกลงไปใน หน้าอกที่นุ่มนวลและอบอุ่นของเยวี่ยอิง แถมครั้งนี้องค์หญิงสามยังกอดแน่นมาก ทำให้เขาแทบจะไม่มีระยะห่าง ที่จะสัมผัสได้ถึงคลื่นลมที่โหมกระหน่ำ นุ่มมากหอมมากยืดหยุ่นมาก แต่แม้มันข้าจะหายใจไม่ออกตายแล้ว แค่ ฉินเฟิงกำลังจะถูกกระต่ายสองตัวนั้นกดจนหายใจไม่ออก แต่องค์หญิงเยวี่ยอิง กลับคิดว่าฉินเฟิงกำลังจะไปแล้ว จึงกอดแน่นยิ่งขึ้น สองมือกระชับแน่นไม่อยากจะปล่อย กลัวว่าพอปล่อยมือแล้วฉินเฟิงจะจากนางไปจริงๆร่างกายของนางก็สั่นเทาเล็กน้อย น้ำตาก็ไหลไม่หยุด เสียงร้องไห้ก็ยิ่งเศร้าโศก องค์หญิง ข้ายังไม่ตาย แต่กำลังจะถูกหน้าอกของท่านทำให้หายใจไม่ออกตายแล้ว ฉินเฟิงใช้แรงทั้งหมดอ้าปากพูด ได้ยินเสียงนี้ องค์หญิงเยวี่ยอิงจึงคลายมือ ดึงศีรษะของฉินเฟิงออกจากหน้าอกของตน ฉินเฟิงท่านเป็นอย่างไรบ้าง องค์หญิงเยวี่ยอิงน้ำตาไหลพรากถามอย่างห่วงใย ข้าตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว คำว่าพี่ชาย ที่รักของท่านทำให้ข้ามีกำลังใจขึ้นมาทันที ฉินเฟิงยิ้มเต็มหน้า ปัดเป่าความอ่อนแอเมื่อครู่จนหมดสิ้น ถ้ายังแกล้งต่อไปอีก เกรงว่าจะถูกกระต่ายขององค์หญิง สามทำให้หายใจไม่ออกตายจริงๆจริงหรือ องค์หญิงเยวี่ยอิงยังคงไม่ค่อยเชื่อ ดูสิข้าไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม ฉินเฟิงลุกขึ้นยืนแล้วหมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบ น่ารังเกียจไอ้คนชั่วร้ายท่านหลอกข้าอีกแล้ว องค์หญิงเยวี่ยอิงหยุดร้องไห้แล้วยิ้ม ในตอนนี้ถึงได้รู้ว่าตนเองถูกฉินเฟิงแกล้งอีกแล้ว แต่ไม่รู้ทำไม เมื่อเห็นฉินเฟิงไม่เป็นอะไร ในใจของนางกลับเต็มไปด้วยความสุขที่ไม่เคยมีมาก่อน เอาละอย่าร้องไห้เลย เรากลับกันเถอะ ฉินเฟิงนั่งยองๆเช็ดน้ำตาให้เยวี่ยอิงอย่างอ่อนโยน ไอ้คนชั่ว ต่อไปห้ามหลอกข้าแบบนี้อีกนะ ท่านรู้ไหมว่าเมื่อครู่ข้ากลัวแค่ไหน เยวี่ยอิง องค์หญิงก็กอดฉินเฟิงแน่นอีกครั้ง น้ำตาก็ไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ได้ ต่อไปไม่หลอกท่านแล้ว แต่ตอนนี้ ท่านให้ข้าหายใจหน่อยได้ไหม หน้าอกของท่านใหญ่เกินไปข้าจะหายใจไม่ออกแล้ว ฉินเฟิงยิ้มขอความเมตตา ใครให้ท่านเลวแบบนี้ ให้ท่านอึดอัดตายไปเลย องค์หญิงเยวี่ยอิงทำปากจูแซงทำเป็นโกรธ ในน้ำเสียงเจือไปด้วยความออดอ้อน ลงโทษให้ท่านแบกข้ากลับ รับบัญชาองค์หญิงของข้า ฉินเฟิงนั่งยองๆแบกเยี่ยอิงขึ้น หน้าอกที่อวบอิ่มของนางก็แนบ ชิดกับหลังของฉินเฟิงทันที ทำให้ในใจของเขาเกิดความรู้สึกหวั่นไหว องค์หญิง ท่านจะเรียกข้าว่าพี่ชายที่รักอีกสักครั้งได้ไหม ฉินเฟิงแบกเยี่ยอิงไปพลางพูดไปพลาง ฝันกลางวันไปเถอะ องค์หญิงเยวี่ยอิงเอียงศีรษะแซงทำเป็นโกรธ ฉินเฟิงถอนหายใจ วินาทีต่อมาเยวี่ยอิงก็โน้มตัวเข้าใกล้หูของเขา หน้าแดงระเรื่อเป่าลมเบาๆพี่ชายที่รัก เสียงที่นุ่มนวล และหวานหูของนาง เหมือนสายลมฤดูใบไม้ผลิพัดผ่านใจของฉินเฟิง ทำให้เขารู้สึกมีความสุขและพอใจอย่างมาก มีแรงแล้ว องค์หญิงกอดข้าแน่นๆนะข้าจะเร่งความเร็วแล้ว ฉินเฟิงตะโกนลั่น แล้วสองขาก็ออกแรงวิ่งไปข้างหน้า เยวี่ยอิง องค์หญิงถูกการเร่งความเร็วกระทันหันของฉินเฟิง ทำให้ตกใจ นางร้องออกมาอย่างน่ารัก แล้วกอดฉินเฟิงแน่น หน้าอกที่นุ่มนวลก็แนบชิดยิ่งขึ้น ภายใต้การเสริมพลังของเสื้อคลุมนภา ร่างของฉินเฟิงและองค์หญิงเยวี่ยอิง ก็หายไปในความมืดของวังหลวงอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันที่จวนหนิงอ๋อง หนิงอ๋องนั่งอยู่ในห้องโถงกว้าง สีหน้าซีดขาว เบิกตากว้าง มองเหล่าลูกน้องชุดดำที่ยืนอยู่ตรงหน้า ไอ้พวกไร้ประโยชน์ สถานการณ์แบบนี้ยังปล่อยให้องค์หญิงสามหนีไปได้ แถมยังถูกไอ้คนที่มีเส้นชีพจรพิการมาแต่กำเนิดฆ่าไป2 คน พวกเจ้าทำงานกันยังไง ข้าเลี้ยงพวกเจ้าไว้ทำไมหนิงอ๋องโกรธจัดตบโต๊ะ พลังมหาศาล ทำลายโต๊ะจนกลายเป็นผุยผง เหล่านักฆ่าชุดดำเห็นหนิงอ๋องโกรธ ทุกคนต่างก็กลัวจนตัวสั่นไม่กล้าหายใจแรง อ๋องพวกกระหม่อมก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้ว่า ไอ้เศษสวะนั่นวิ่งเร็วขนาดนั้น ความเร็วนั้นพวกกระหม่อมตามไม่ทันจริงๆหัวหน้าชายชุดดำก้มหน้าพูดอย่างสั่นเทา หัวหน้าพูดไม่ผิดท่านอ๋อง ท่านไม่เห็นความเร็วของไอ้เศษสวะนั่น วูบเดียวก็หายไป พวกกระหม่อมไม่ทันได้ตอบสนองเลย นักฆ่าชุดดำอีกคนก็รีบเสริมบนหน้า เต็มไปด้วยความจนใจและความน้อยใจ พยายามอธิบายความยากลำบากของพวกเขาให้หนิงอ๋องฟัง ไอ้เศษสวะที่มีเส้นชีพจรพิการมาแต่กำเนิด จะวิ่งเร็วได้แค่ไหนกันเชียว ไอ้พวกเสียการใหญ่หนิงอ๋องโกรธจนตัวสั่น เขาเดินไปมาในห้องโถง ปากก็ด่าไม่หยุด การกระทำครั้งนี้ ล้มเหลวทำให้เขาโกรธและเหนื่อยใจอย่างมาก เขาคิดว่าครั้งนี้ จะสามารถกำจัดองค์หญิงสามได้ในครั้งเดียว ไม่คิดว่าจะล้มเหลวในพริบตา ยังเสียลูกน้องไป2 คน ครั้งหน้าอยากจะหาโอกาสลงมือกับองค์หญิงสาม เกรงว่าจะยากเหมือนขึ้นสวรรค์ ความเร็วของเขาเร็ว เป็นเพราะเสื้อคลุมบนตัวเขา ทันใดนั้นเสียงที่ยั่วยวน และงดงามก็ดังมาจากนอกประตู ทุกคนมองไปตามเสียง ก็เห็นสตรีในชุดรัดรูปสีดำ เดินเข้ามาอย่างเชื่องช้า นางมีรูปร่างงดงามเส้นสายโค้งเว้า ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยการยั่วยวนและเสน่ห์ ใบหน้าของนางยั่วยวนชวนหลงไหล ในแววตามีประกายยั่วยวน ด้านหลังสะโพกของนาง ยังมีหางแมวยาวสีดำ แกว่งไกวเบาๆตามการเดินของนาง หูของนางก็เป็นหูแมวสีดำ ตั้งขึ้นเล็กน้อย เหมือนกำลังฟังทุกความเคลื่อนไหวรอบๆเม่ยเม่ยทำไมเพิ่งมา สถานการณ์ด้านองค์หญิงสามเป็นอย่างไรบ้าง นิงอ๋องเห็นสาวหูแมวสวย ความโกรธบนใบหน้าก็ลดลงเล็กน้อย ท่าทีของเขาต่อสาวที่ฉูดฉาดคนนี้ ดีกว่าเหล่านักฆ่า ชุดดำมาก ไม่ได้ด่าเหมือนที่ด่าคนอื่น ปล่อยให้พวกเขาหนีไปแล้ว เสียงของเม่ยเม่ยก็มีแววเสียดาย หากไม่ใช่เพราะพวกเขาหนีเข้าไปในวังหลวง นางก็เลยตามไปซ้ำอีกที สามารถเอาชีวิตทั้งสองคนได้แน่นอนน่าเสียดายหนิงอ๋องก็ไม่โกรธเม่ยเม่ยกลับถอนหายใจ จากนั้นก็เห็นได้ว่า เขาเชื่อมั่นในสาวหูแมวคนนี้มาก ใช่แล้วเม่ยเม่ยเมื่อครูเจ้าบอกว่าเสื้อคลุมนั่นหมายความว่าอย่างไรหนิงอ๋องออดไม่ได้ที่จะถามต่อ สายตาของเหล่านักฆ่า ชุดดำที่นั่นก็มองไปที่เม่ยเม่ยพวกเขาก็อยากรู้คำตอบจริงๆ พวกเขาสับสนมากเกี่ยวกับความเร็วของฉินเฟิง ไอ้เศษสวะที่ไม่มีพลังบำเพ็ญเลย จะวิ่งเร็วกว่ายอดฝีมืออย่างพวกเขาได้อย่างไร หากข้าเดาไม่ผิด เสื้อคลุมบนตัวไอ้เศษสวะฉินเฟิงนั่น เป็นของวิเศษระดับเซียน หากไม่ใช่เพราะร่างกายที่พิการของเขา ย่อมไม่สามารถมีความเร็วขนาดนั้นได้ เมื่อยเผยอริมฝีปากแดงพูดของวิเศษระดับเซียน ทุกคนในที่นั้นสูดลมหายใจเข้าลึก ต้องรู้ว่าทั้งเมืองหลวง ก็มีของวิเศษระดับเซียนเพียง3ชิ้น แถมยังอยู่ในวังหลวงทั้งหมด แต่ไอ้เศษสวะอย่างฉินเฟิง กลับมีของวิเศษระดับเซียน เรื่องนี้มันเหลือเชื่อจริงๆไม่ผิดไอ้ฉินเฟิงนี่แม้จะไม่มีพลังบำเพ็ญ แต่เสื้อคลุมนั่นกลับสามารถช่วยเขา ป้องกันตัวได้ไม่ขมวดคิ้วเล็กน้อย เสื้อคลุมระดับเซียนนั่นเป็นของดีจริงๆไม่คิดว่าไอ้เฒ่า ฉินเจิ้ง จะให้ความสำคัญกับลูกชายที่พิการคนนี้ถึงเพียงนี้ ในแววตาของหนิงอ๋องฉายแววโลภ แต่เขาก็ยังมีสติ แม้แต่เม่ยเม่ยก็ทำอะไรฉินเฟิงไม่ได้ นอกจากเขาจะไปฆ่าเอง หากไม่ใช่ ลูกน้องของเขาไม่มีใครทำอะไรฉินเฟิงได้ น่าเสียดายที่ปล่อยให้องค์หญิงสามหนีไปได้หนิงอ๋องขมวดคิ้วใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธ องค์หญิงใหญ่คนหนึ่งล้มลง ก็มีองค์หญิงสามอีกคนขึ้นมา ความแค้นที่ลูกชายถูกตัดแขนก็ยังไม่ได้แก้ หรือจะต้องถูกแม่ลูกคู่นี้กดหัวไปตลอดชีวิต ท่านหนิงอ๋อง UNX ลีองค์หญิงสามก็ไม่จำเป็นต้องฆ่านาง เราสามารถทำให้นางจากต้าเฟิงของเราไปตลอดกาลได้ เมยเมยก็ยิ้มอย่างลึกลับ เจ้ามีวิธีอะไร ตาของหนิงอ๋องเป็นประกาย ง่ายมากท่านยื่นหูมานี่ เมยเมยกระซิบข้างหูหนิงอ๋องสองสามคำ หลังจากฟังจบหนิงอ๋องก็ตาเป็นประกาย อดไม่ได้ที่จะชมว่าวิธีดี10 วันต่อมาหลังจากการประลองหลวง10 กว่าวัน บารมีขององค์หญิงสามยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่สุดท้ายก็ติดอยู่ที่80 แต้มไม่ขึ้นอีก เรื่องนี้ทำให้ฉินเฟิงปวดหัวมาก บารมีขององค์หญิงสามติดขัดแล้ว ดูท่าว่าต้องคิดวิธีอะไรสักอย่าง ถึงจะทำให้ค่าชื่อเสียงของนางเพิ่มขึ้นได้ ฉินเฟิงคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก ในขณะนี้นอกประตูก็มีเสียงเคาะประตู ใครนะเช้าตรู่ก็มาเคาะประตู ฉินเฟิงยืดตัวแล้วลุกขึ้นเปิดประตูอย่างจนใจ อรุณสวัสดิ์ ฉินเฟิงสิ่งที่เห็น คือใบหน้าที่ยิ้มแย้มขององค์หญิงเยเว่ยอิง ในอ้อมแขนของนางยังอุ้มกระต่ายสีเงินขาวตัวหนึ่ง ยิ้มเบาๆยืนอยู่ที่ประตูเหมือนแสงแดดที่สดใส องค์หญิงท่านไปเอากระต่ายตัวนี้มาจากไหน ฉินเฟิงชำเลืองมองกระต่าย ในอ้อมแขนของเยเว่ยอิงคิดในใจ กระต่ายสองตัวกลายเป็นกระต่ายสามตัวแล้ว ไม่รู้ว่ามาจากไหน แค่หลังจากวันที่เรารอดตายกลับมา เช้าวันรุ่งขึ้นมันก็ปรากฏตัวที่จวนของข้า ข้าเห็นว่ามันน่ารักก็เลยเก็บไว้เลี้ยงเยเว่ยอิง องค์หญิงลูบขนที่นุ่มนวลของกระต่าย ในแววตาเต็มไปด้วยความเอ็นดู น่ารักก็น่ารักอยู่ แต่กระต่ายตัวนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่พันธุ์ที่นี่ ฉินเฟิงสังเกตกระต่ายอย่างระมัดระวัง2-3 ครั้ง พบว่าหูมันยาวขนยังมีสีเงินเล็กน้อย กระต่ายหูยาว ขนสีเงินแบบนี้ที่ต้าเฟิงกัวไม่มี กระต่ายที่ปรากฏตัวขึ้นมาทันทีนี้ ทำให้ฉินเฟิงรู้สึกแปลกๆอดไม่ได้ที่จะนึกถึง แมวดำประหลาดเมื่อ3 วันก่อน ฉินเฟิงตอนนี้เริ่มกลัวสัตว์ กระต่ายตัวนี้เป็นอะไร ข้าว่ามันน่ารักดีนะ